ตัวที่มันเข้าไปยึดมั่นถือมั่นก่อน สิ่งใดก็แล้วแต่ ที่เราจะออกจากมันได้จะออกจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นได้ เราต้องไปเห็นกระบวนการในการ เข้าไปหรือว่าการทำที่ให้มันเกิดขึ้นความเกิดเป็นความยึดมั่นถือมั่นได้ กระบวนการนั้นนะกระบวนการนั้นก็คือการเข้าไปเห็นสภาวะธรรม นะเห็นสภาวะธรรมที่เป็นรูปนะสภาวะธรรมที่มันเป็นนาม เมื่อเห็นรูปนามเนี่ยเห็นแล้วเนี่ย ก็ต้องแยกนะแยกได้แยกในที่นี้คือแยกว่ารูปนามนั้นนะเหตุปัจจัยในการประกอบขึ้นของสภาวะธรรมที่เรียกว่ารูปนามเนี่ย สภาวะธรรมที่ประกอบขึ้นด้วยรูปนามเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรก็คือขันธ์ทั้งห้า พอเราเข้าไปสามารถแยกนะแยกขันธ์ทั้งห้าได้พอแยกได้แล้วเนี่ยในส่วนของเป็นรูปแยกได้แล้วเนี่ยมันต้องแยกไปจนถึงธาตุขันธ์เขาเรียกว่าแยกไปถึงธาตุแยกขันธ์แล้วต้องแยกธาตุด้วย มันจะเห็นสภาวะที่เกิดขึ้นของรูปนั้นเนี่ยประกอบด้วยจิตต่างๆหลายๆดวงที่มาประกอบกันนะ ทั้งที่เป็นกุศลและเป็นอกุศล พอประกอบกันแล้วเราไปคว้าเราไปจับไว้นะ พอเราไปคว้าไปจับไว้มันก็จะเกิดเป็นสภาวะที่เรียกว่าเวทนาสามก็คือหนึ่ง นะยินดีนะยินดีก็คือเป็นสุขนะไม่ยินดีนะไม่ยินดีก็คือทุกข์นะแล้วก็เฉยๆก็คือไม่เป็นทั้งสุขแล้วก็ไม่เป็นทั้งทุกข์นะก็คือเฉยๆเมื่อเราแยกเข้าไปเห็นถึงสภาวะอารมณ์ตรงนี้แล้วเห็นสภาวะอารมณ์ตรงนี้แล้ว ปุ๊บนะ แยกออกเราจะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่ประกอบกันขึ้นเป็นรูปนี้นะไม่ใช่อัตตาตัวตนของบุคคลใครเขา เมื่อมันเห็นว่ามันไม่ใช่ ของบุคคลใครเขาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็คือความไม่เที่ยง เห็นความไม่เที่ยงมีความตั้งอยู่นะเสื่อมสลายแปรผันดับไปนั้นเป็นทุกข์ เมื่อสิ่งใดนั้นเป็นทุกข์มีความเสื่อมสลายแปรผันไปสิ่งนั้นเรียกว่าอนัตตา เมื่อเราทำความเข้าใจนั้นสามารถแยกได้เห็นซึ่งสภาวะธรรมตรงนี้ได้แล้ว แยกไปจนถึงธาตุต่างๆได้แล้ว เราก็จะคลายนะคลายออกจากสภาวะที่เป็นรูปนั้นแล้วรูปนั้นก็จะดับไป พอรูปนั้นดับไปแล้วเนี่ยนะ เช่นเดียวกันในการพิจารณาในส่วนของนามนามก็คือสิ่งที่เราไปรู้ว่ารูปนั้นนะมันมีชื่อว่าอะไรมันประกอบด้วยอะไรบ้าง เราเข้าไปเห็นมาแล้ว ทีนี้มาถึงการแยกนาม แยกนามเนี่ยนามเนี่ยมันอยู่ในส่วนของวิญญาณขันธ์ วิญญาณขันธ์เราจะแยกมันออกได้อย่างไร เรามักจะได้ยินกันเป็นประจำว่าจิตนะจิตมโนวิญญาณมโนก็คือใจ จิตใจแล้วก็วิญญาณเป็นอันเดียวกันเป็นอันเดียวกันเราฟังได้ยินบ่อยมากนะได้ยินกันบ่อยมากรับรู้กันมาบ่อยมากว่าสามอย่างเนี้ยนะจิตใจวิญญาณคืออันเดียวกันแต่จริงๆแล้วนะสำหรับนักปฏิบัติหรือผู้ปฏิบัติจิตใจ วิญญาณมันเป็นคนละอันกัน เป็นคนละอันกัน ทำไมถึงเป็นคนละอันกันสำหรับนักปฏิบัติเพราะว่าจิตก็มีหน้าที่นะหน้าที่แบบหนึ่งใจก็มีหน้าที่แบบหนึ่ง วิญญาณก็มีหน้าที่แบบหนึ่งจิตมีหน้าที่อะไร จิตมีหน้าที่เป็นรับรู้นะรับรู้อารมณ์นะรับรู้อารมณ์ความรู้สึกของสภาวะธรรมที่เรียกว่ารูปและนามนั้น แล้วก็มีสิ่งที่มาประกอบนะประกอบกันขึ้นนะประกอบกันนะแล้วจิตก็ไปรับรู้หากไม่มีสิ่งใดมาประกอบนะไม่มีสิ่งใดมาประกอบไม่มีการปรุงแต่งจิตนี้มันก็จะตั้งอยู่เฉยๆเหมือนดวงไฟดวงหนึ่งนะเหมือนดวงไฟดวงหนึ่งที่มันตั้งของมันอยู่เฉยๆนะไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกใดๆแต่เมื่อไหร่ที่มันมีการปรุงแต่งนะด้วยอารมณ์สามนะด้วยตัณหาสาม เมื่อมีการปรุงแต่งด้วยอารมณ์สามนะเวทนาตัณหาสามแล้วก็ขันธ์ทั้งห้า จิตนี้นะก็จะส่งผลนะจะส่งผลอะไรในทางเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต่างๆโดยมีใจนะมีใจนะเข้าไปเป็นตัวสั่งนะเข้าเป็นตัวสั่งใจนี่แหละที่เรียกว่าอัตตาใจนี่แหละที่เรียกว่าอัตตาหรือว่าตัวเรา พอใจตัวเนี้ยเข้าไปจับหรือว่าไปสัมผัสในจิตนั้นนะก็จะน้อมไปด้วย ความรู้นะน้อมไปด้วยความรู้ความรู้นั้นเรียกว่าปัญญานะความรู้นั้นเรียกปัญญาหรือก็คือวิญญาณตัวรู้นั่นเองนะ ใจนะกับวิญญาณเมื่อใจสัมผัสกับจิตสัมผัสกัน ปุ๊บจับมือกันนะวิญญาณก็เข้ามาร่วมทันทีพอวิญญาณเข้ามาร่วมปุ๊บมันก็จะเกิดเป็นอุปทาน อุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นในดวงจิตนั้นหรือว่าสภาวะธรรมนั้น พอยึดมั่นถือมั่นปุ๊บก็จะกลายเป็นอัตตาตัวตน เราก็จะแสดงความรู้สึกแสดงอารมณ์ แสดงความรู้สึกแสดงอารมณ์ออกมาตามแต่สภาวะธรรมที่มันปรุงขึ้น มันก็จะเป็นทั้งสุขก็ดีนะเป็นทั้งสุขเป็นทั้งทุกข์เป็นทั้งไม่สุขไม่ทุกข์ โดยมีตัณหาความอยากเข้าไปประกอบหนึ่ง ถ้าไม่มีตัณหาเข้าไปประกอบอุปทานนั้นจะไม่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์นะจะไม่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตัณหาคือความอยากนะแล้วก็ความไม่อยากความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะแล้วก็ความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นนะพอทั้งหมดนี้ประกอบกันขึ้นปุ๊บมันก็จะเป็นอารมณ์ออกมา พอเป็นอารมณ์ออกมามันก็จะบวกด้วย1เป็นโทสะไหม2เป็นโลภะไหม3เป็นโมหะความหลงไหม มันก็จะแสดงออกมาลักษณะนั้น ทีนี้เมื่อเราเข้าไปเห็นกระบวนการตรงนี้ของการทำงานของ จิตนะจิตใจแล้วก็วิญญาณพอเราเห็นการทำงานปุ๊บ เราก็จะเพิกถอนนะเพิกถอนอุปทานได้ เพิกถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในส่วนของอัตตาตัวตนที่เราไปยึดในสภาวะธรรมนั้นในรูปในนามนั้นพอเราดึงเอาใจออกมานะไม่ข้องเกี่ยวกับจิตดึงใจออกมาไม่ข้องเกี่ยวกับวิญญาณนะเสร็จปุ๊บอัตตาตัวตนตัวนี้เราก็จะเห็นชัดว่าอ๋อนี่หรือคืออัตตานี่คือตัวตนของเราที่อยู่กับใจ พอมันไปเห็นความว่าเราเนี่ยเป็นใจปุ๊บเมื่อมันมีปัญญาที่กล้ามีปัญญาที่เป็นปัญญาญาณที่เกิดขึ้นจากการภาวนาปุ๊บ ใจตัวเนี้ยอัตตาตัวเนี้ยของเราจิตที่มันประกบอยู่กับใจมันจะดีดออกมา ดีดออกมาอัตตาตัวตนเราดีดออกมาแล้วก็จะกลายมาเป็นตัวธาตุรู้นะธาตุรู้ ก็คือในวิญญาณขันธ์พอมาเป็นตัวธาตุรู้คำว่าธาตุเนี่ยธาตุมันไม่เป็นอัตตาตัวตนของใครบุคคลใครเขา พอมาเป็นตัวธาตุรู้ปุ๊บ อุปทานที่ยึดมั่นในสภาวะธรรมนั้นๆจะคลายออกคลายออกความว่าไม่มีอัตตานะก็คือไม่มีตัวตนเป็นอนัตตามันเกิดขึ้น นะเป็นอนัตตามันเกิดขึ้นเราเห็นทั้งความเป็นอัตตาเห็นทั้งความเป็นอนัตตา เมื่อเราไม่มีความยึดมั่นถือมั่นไม่เป็นทั้งอนัตตาและเป็นอัตตาสภาวะธรรมที่เรียกว่าปัญญาญาณเกิดขึ้นความปลื้มปิติใจเกิดขึ้น
ขอบคุณก่อนนะครับเมื่อกี้ขอโทษนะ
สิ่งนั้นแหละนะจะเป็นตัวชี้เป็นตัวบอกว่านี่คือสภาวะที่เรียกว่า
เดี๋ยวมาใหม่
ความเข้าสู่ความเป็นอารมณ์แห่งอริยะ อารมณ์แห่งความเป็นพระอริยะเกิดขึ้นอารมณ์แห่งนิพพานมันจะเกิดขึ้นกับเรา นี่เขาเรียกว่าอารมณ์อริยะที่เกิดขึ้นเป็นอารมณ์แห่งอารมณ์แค่ชั่วคราว อารมณ์แห่งนิพพานเกิดขึ้นเป็นอารมณ์แค่ชั่วคราว อย่าหมายมั่นเอาว่าเมื่อเราเข้าไปแยกธาตุในรูปแยกรูปแยกนามเห็นเข้าไปถึงธาตุขันธ์แยกออกในจิตนะแยกจิตออกได้แยกใจออกได้แยกตัวธาตุรู้ออกได้อย่าไปหมายมั่นเอาว่าเราบรรลุธรรมหรือว่าเราเป็นพระโสดาบันเป็นพระอริยะบุคคลเบื้องต้นเบื้องกลางเบื้องสูงอย่าไปหมายมั่นเอามันเป็นเพียงแค่การเข้าไปรู้เพียงชั่วคราวเท่านั้น ให้เรารู้ว่าการสภาวะอารมณ์ที่มันไม่มีอัตตาตัวตนมันไม่เป็นอนัตตามันไม่เป็นทั้งอัตตานี่แหละคือสภาวะที่เรียกว่านิพพานนี่แหละคือสภาวะของความเป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้น การถอดถอนสังโยชน์เบื้องต้น3ตัวก็คือสักกายทิฏฐิอัตตาตัวตนนะของบุคคลเทคของบุคคล <coughs> ความเป็นอัตตาตัวตนของเรา มันก็จะหายลงละลงนะก็คืออัตตาตัวตนที่ถือเอาว่าขันธ์ห้านั้นเป็นของเรานะมันจะหายไปนะสังโยชน์ตัวที่หนึ่งวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในการประพฤติการปฏิบัติลังเลสงสัยในคำว่านิพพานนะเป็นอย่างไรมันเข้าถึงแล้วมันเป็นแบบไหนมันจะหายลงดับลง ความลังเลสงสัยในศีลพจน์นะที่การเราถือปฏิบัติมันจะหายลงเพราะว่าในขณะที่เราเข้าไปทำตรงนี้มรรคมีองค์แปดมันบริบูรณ์ศีลบริบูรณ์นะสมาธิบริบูรณ์เมื่อศีลสมาธินะศีลสมาธิปัญญามันบริบูรณ์มรรคมีองค์แปดบริบูรณ์ มันจึงได้เห็นนะความเป็นจริงนะของธรรมชาติความเป็นจริงของอารมณ์แห่งพระอริยบุคคลว่ามันเป็นเช่นนี้อารมณ์ที่แท้จริงที่มันเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวของคำว่านิพพานมันจึงทำให้เราหมดคำว่าวิจิกิจฉาความลังเลสงสัย มาพอหมดปุ๊บเราเห็นเราเข้าไปรู้ให้เราทำความรู้สึกและจำว่า สภาวะอารมณ์เนี่ยที่เรียกว่าอารมณ์แห่งพระอริยบุคคลอารมณ์แห่งนิพพานชั่วคราว นะให้เราจำอย่างนี้แล้วก็ทำกับทุกๆสภาวะที่มากระทบกับเราในรูปและนามทำทุกๆสภาวะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำทุกสภาวะกิเลสอาสวะกิเลสต่างๆทุกข์ต่างๆมันก็จะหมดไปหายดับสูญ ถึงแม้ว่ามันจะกลับมาเกิดขึ้นอีกแต่เราจะไม่มีอุปทานเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสภาวะอารมณ์นั้นเราก็แค่เห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้น พอเราออกจากการเจริญกรรมฐานนั้นมานะสภาวะความเป็นอัตตาตัวตนของเราจะเบาบางลงนะเบาบางลง ทีนี้เราก็จะเดินอยู่ในกระแสเขาเรียกว่าเดินอยู่ในกระแสของความเป็นอริยบุคคลที่เรียกว่าจุลโสดาบัน จุลโสดาบันเนี่ยก็คือ ก็แปลความหมายว่าจุลนะจุลแปลว่าน้อยๆนะโสดาแปลว่ากระแส ดาวคำว่าดาวบันโสดาบันเนี่ยแปลว่าการเข้าถึง จุลโสดาบันจึงแปลว่าการเข้าถึงกระแสของความเป็นพระอริยะเล็กๆน้อยๆมันจะเกิดขึ้นกับเรา แล้วเราก็อาศัยอารมณ์ตรงนี้แหละนะอาศัยอารมณ์ตรงนี้นะในการปฏิบัติทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนเข้าไปถึงความเป็นนิพพาน อันนี้จะเป็นบาทเป็นฐานเป็นเบื้องต้นได้ นี่คือการแยกรูปแยกนามที่ลักษณะการแยกเอาความเป็นอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตาตัวตนออก โดยสิ้นเชิง และดับอุปทานโดยไม่เหลือเชื้อ โดยไม่เหลือเชื้อ นี่คือลักษณะของการปฏิบัติที่เข้าไปปฏิบัติแล้วต้องเห็นมันจริงๆไม่ใช่ใช้ลักษณะของการความนึกความคิด ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังมีความนึกความคิด แล้วก็พิจารณาไป แล้วก็ไปเห็นอย่างนี้เหมือนกันนะพิจารณาไปแล้วก็เห็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ไม่มีองค์ปัญญาญาณเกิดขึ้นนะ สภาวะที่เข้าไปเห็นชัดโดยที่เรียกว่าปัญญาญาณมันจะต้องมีลักษณะอาการที่เกิดขึ้นคือหนึ่งความปลื้มปีติใจเกิดขึ้นความสุขเกิดขึ้น อ๋อมันเป็นเช่นนี้เองเกิดขึ้น เพราะว่าปัญญาญาณนะหรือว่าภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดขึ้นจากการภาวนาเนี่ยนะมันจะผุดขึ้นเองโดยธรรมชาติโดยที่ไม่เกาะเกี่ยวกับความนึกความคิด มันจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติในลักษณะที่เหมือนฝนที่หล่นร่วงหล่นจากฟ้า เป็นธรรมชาติของฝนเช่นนั้น มันจะเป็นลักษณะที่ผุดขึ้นเหมือนเราเอาเมล็ดพันธุ์ไปฝังนะไปฝังในดิน แล้วก็มันผุดขึ้นงอกขึ้นออกมา โดยธรรมชาติของมันนะดินก็เหมือนตัวที่สะสม ก็เหมือนอินทรีย์ทั้งห้าของเราที่บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา เมื่อมันผุดขึ้นมาเนี่ยนะต้นอ่อนงอกขึ้นมานะค่อยๆงอกค่อยๆผุดขึ้นมา นั่นแหละภาวนามยปัญญามันจะผุดขึ้นมาอย่างนั้นเป็นธรรมชาติของมัน จากการอบรมบ่มเพาะด้วยอินทรีย์ทั้งห้าพละทั้งห้า ไม่ใช่เป็นการปรุงแต่งด้วยความนึกความคิดของเรา มันเป็นอิสระอย่างนั้นในส่วนของปัญญาญาณที่เกิดขึ้น ประมาณนี้สาธุ